ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดป่าดอนข่านะครับ ซึ่ง เป็นวัดอยู่ในกลางดงกลางป่านะครับ ซึ่ง หลวงปู่เพิ่นก็ได้ทำการก่อสร้างกำแพง วัดแล้วก็ประตูโขงนะครับ ซึ่งประตูโขงยังบ่ทันได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แอดมามื้อนี้ยังบ่ทันได้ ไปต่ออีกเนาะครับเนาะเพราะว่าขาดปัจจัยนะครับ ขาดปัจจัยในการซื้อวัสดุอุปกรณ์และก็ค่าสร้างนะครับ ซึ่งในงวด ที่ผ่านมาหลวงปู่เพิ่นให้พลาดไปเนาะครับเนาะ หลุดนะครับหลวงปู่เพิ่นให้1991นะครับก็หลุดไปนะครับ ในงวดที่ผ่านมา แต่ว่าแอดก็ว่า กับ เป็นตัวเลขแนวทางที่ใกล้เคียงนะครับ ซึ่งมีบางท่านเพิ่นก็ได้อยู่เนาะครับเพิ่นไปกลับ6เป็น9 9เป็น6นะครับ แต่ว่าก็ได้หน่อยท่านนะครับ เอาฉะนั้นแล้ว ในมื้อนี้แอดก็เลยได้มีโอกาสได้เดินทางมากราบนมัสการหลวงปู่ เพื่อจะ ขอตัวเลขแนวทางใหม่นะครับ มาไปเบิ่งนำกันนะครับ FC ทุกท่านครับว่า หลวงปู่ เพิ่นได้นิมิตฝันอีกบ่หรือว่าเพิ่นจะมีตัวเลขแนวทางฝากบ่นะครับเนาะเอาฉะนั้นแล้วมาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่นำกันนะครับ FC ทุกท่านครับ ไปเบิ่งว่าหลวงปู่เพิ่นจะอยู่บ่เนาะครับ เอามาเข้าไปเบิ่งนำกันนะครับ ซึ่งอยู่ที่วัดป่าแห่งนี้แต่ก่อนก็เคยได้นะครับ แอดมา ขอนะครับ อาจารย์ทองใสมาขอแต่ หลายปีแล้วนะครับก็ถูกก็ได้ แต่ซอยเพิ่นเฮ็ดกำแพงเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ แล้วต่อมาหลวงปู่เพิ่นก็นิมิตฝันเพิ่นก็ได้สร้างมาเรื่อยๆ แล้วบัดนี้หยุดชะงักอีกแล้วเนาะครับเนาะ เอา มาไปเบิ่งนำกันว่าออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วหลวงปู่เพิ่นจะมีนิมิตฝัน ดีบ่นะครับ มีตัวเลขแนวทางมาฝาก FC บ่มาเข้าไป เบิ่งไปชมนำกันนะครับ เอาพอดีกับหลวงปู่เพิ่นอยู่พอดีเนาะครับเนาะ
ใส่มาแน่ละมื้อน่ะ
แต่ว่าหลายหม่องครับ
ฮะ
ไป ผมผ่านมานี่มา แต่ปลาขาวอีกเนี่ยผู้หนึง
ตาน้อยอาจารย์น้อยได้แล้ววะ
ยังครับเดี๋ยวนี้บ่ทันได้เอาอยู่ครับ
เราหยอดเทียนติ
ครับผม กราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เจริญพรโยมทองใส เป็นยังไงมาเอาโชคลาภมาเนี่ย
ครับผม มาแก้มือใหม่ตัวครับ
วันที่แล้ว
เสียดายเสียดายเนาะงวดที่ผ่านมา 19
คัน ส่วนตัวปู่ก็ว่า1 1991เนาะเด่น9กับ7ปู่ก็ อ้างวันนี้ปู่บ่คือหมู่ปานใดเด้
โอ้
อันมันออก
นิมิตแล้วบ่ครับหลวงปู่
ฮะมี
นิมิตฝันแล้วมันบ่ครับ
อยู่ในใจแล้ว
อ๋อครับผม
สิเอาเป็นเสียงหรือสิเขียนเอา เขียนซะปู่สิบอกเขียนปู่บ่มีเวลาหลายมื้อนี้
ครับโอ้เพราะว่า
ปู่สิทำวัดแล้วก็เดินจงกรม
ครับผม
จักชั่วโมงก่อนว่าซั่น เอาฝันแต่ต้องวดพุ่นล่ะ ปู่ก็ว่ามันนั่น สองเอาวัดป่าดอนข่าบ่วัดป่าดอนข่ากัน
ครับ ฝันแต่ต่องวดเลยที่ครับหลวงปู่ ตัวใดแน่นอนครับ
อันนี้คือที่ปู่ก็ตีไว้เนาะ
ครับ
มันจะเป็น856จังซี่นะ
อ๋อ8 5 6นะครับ
562ฝันตีไว้รถดิเนี่ย ที่บ่เล่าความฝัน
อ๋อครับผม
เอานี่สิเด่น8กับ6เด่น8กับ6
บนหรือล่างครับหรือว่า
บ่ว่า
ทั้งสองอย่างเลยเนาะครับเนาะ
มันก็สิบนหั่นตัวอัน3ตัวอยู่หั่นเด้
เด่น
ครับ
8กับ6เนาะครับ8กับ6
วันนี้38ล่างดู กลับ พร้อมบอกเพิ่นกลับพร้อม เลขอยู่ในนี่แหละ คันมันจะบ่ไปออกเลขดังเพิ่นมันจะมา ซุมนี้อัน ดอก
ครับ
นี่ล่ะ คือบ่คือหมู่บ่บัดนี้
โอ้บ่ค่อยคือนะครับถ้าคือก็จะเป็น
หมู่ อันหลวงพ่อนั่นเจ็ดมาอันดับแรกเด้
ครับ
ว่า
อาจจะบ่ค่อยคือ
แม่นบ่หลวงพ่อนั่นได้เห็นของอัน
จึงว่าเด้อครับ ครับนั้น คือก็สิตัวนี้แหละครับ
แต่ว่าก็ ปู่ก็มักตัวนี้เด้
ตัวไหนครับ
โต6 6 6 5 5 6นี่แหล้ว แต่ว่า กับ58ไว้ในล่างอะนะเขียน58นำแน่ จั่งใดไขมัน บ่คือหมู่ก็มันสิถือออกไปซื้อลอตเตอรี่ไว้บัดหาเข้า2ตัว3ตัวท้าย
ครับผม ครับผม
กันตัวนั้น 58
เพราะว่ามีหลายรางวัลเนาะครับ อันสามตัวนี่หลวงปู่มั่นใจตัวได้หลายกว่าครับ
เป็นต้นเต็งไว้รถ
เอาทั้งสองเลยเนาะครับเนาะ
ถ้าสิมา 5665 5665ปูโซ่ลอตเตอรี่ละ856 865 ผู้ซื้อไว้
ครับผม
สั่นละ จังไดก็ขอให้โชคมันจังว่ากันการกินการทาน
ครับผม
บ่ได้ ว่าบ่ได้ อันนั้นดอก
ครับ
ขอแต่มันได้ ทุนทรัพย์มาก่อน
ครับผม โอ้ไก่เขาคือแต่กวนนะเนาะครับ
โยมมากก็ดีอยู่คิดน้ำอยู่ หาลอตเตอรี่ไว้รถ
ครับ
โอ้มือสุดท้ายเห็นเบิดหั่นล่ะของเจ้าไปวัดใดวัดใดผู้เบิ่ง 2-3 รอบอัดไว้พร้อม
ครับนี่แหละครับคือตัวเลขแนวทางของหลวงปู่ทางวัดป่าดอนคาได้อครับเด้อ ในงวดที่ผ่านมาหลวงปู่เพิ่นก็ให้1991แต่ว่าก็มาเป็น61นะครับหลวงปู่เพิ่นก็เลย
7447 นั่นเด้
7447พอไปเป็น57เนาะพลาดอยู่น้อยเดียวนะครับ FC ทุกท่านครับ บัดนี้คงจะเข้าเต็มๆนะครับก็ลองเบิ่งนะครับ
เลขฝัน
ว่าจะเข้าเต็มบ่นะครับ
มันแปลเอาว่าซั่น
เป็นเลขความฝันความนิมิตฝันของหลวงปู่นะครับ856หลวงปู่เพิ่นทำมั่นใจอยู่ที่56นะครับ
แล้วก็จำได้บ่มันเคยออก71แล้วมาออก72 61มาออก62ก็ได้ แต่ว่าปีกายนี่ปู่ไปทำบุญบ้านปู่ไปจุดธูป มัน แปดมันสามัน834ตัว3กับคือว่าเป็น884มันถือ3มันถือเลขท้าย2ตัวปีกายนี่มันออก84กับ994แม่นบ่ หั่นล่ะปู่ไปจังหันเฮือนลูกหลานอยู่ในบ้านจุดธูป มันเป็น834หรือ884ก็เลย คนกระแทง8448ไว้ก็ได้ล่างนี่ปีกายนะ
ครับ
วันที่1 ธันวา
ครับปีนี้ก็สิบ่
ปีนี้
ใกล้เคียงนี่บ่ครับ
ก็ ใกล้เคียงปู่บ่ทันหยอดเทียนซื่อๆปู่ว่าสิหยอดเทียนมื้อ
38 58นะครับ มื้อใดครับหลวงปู่
จักงวดอยู่บ่เอางวดหน้าพุ่นดอก
อ๋องวดนี้บ่ทันบ่ครับ
วันนี้มันส่งจ่อๆ
แต่ว่าหลวงปู่บ่ได้จุดธูปเสียงไทายบ่ครับงวดนี้
บ่ ฟันเอา เพราะว่าอันก็สิบอก ปู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับผม ซื้อ856นี่เลยบ่ครับ
856 865ยังวะ
ครับผม
ปู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก็สิบอกเน้นตัวนี้เพราะว่ามันได้ลอตเตอรี่แล้วเด้
ครับ
หาสั่นลาให้ไปเสี่ยงเบิ่งกันเป็นแนวทางรัฐบาลไทย
ครับผม
พิจารณาในการชมเด้อโยม
ครับ
สาธุ
เอากลับขอบพระคุณหลวงปู่หลายๆครับผม
เจริญสุขเจริญพรเจริญลาภเด้อ
สาธุ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปูกะมีแค่นี้เนาะครับเด้อในงวดวันที่1 ธันวาคม 64นี่นะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นอยากปล่อยออกไปเพื่อว่า FC มีโชคมีลาภญาติโยมมีโชคมีลาภกัน จะได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง ประตูโค้งนะครับหลวงปู่เพิ่นก็ มุ่งหวังไว้ว่าจังสันเนาะครับเนาะ หลวงปู่เพิ่นก็เลย เด่นให้เลยนะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่น หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้ว856นะครับ แล้วก็562นะครับ ส่วนบน2ตัวเพิ่นก็ มั่นใจอยู่ที่56นะครับ ล่าง38แล้วก็58ได้ครับเด้อ FC ทุกท่านครับ ส่วนเด่นปูเด่น8กับ6นะครับ ในงวด วันที่1 ธันวาคม 64นี่นะครับเอาสำหรับ FC ท่านใดที่มักที่ชอบก็ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1 ธันวาคม 64นี้ไว้นะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้นะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขออำลาพาจากนะครับเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีโชคมีชัยกันทุกทุกท่านครับผม